ฝนสิตกเลยนี่ ฝนจะตกแดดจะออก จอดบองไหนดีนะ จอดนี่เลยบ่วะ ก็ไปจอดคุณดีกว่า มันไปได้บ่นี่ โอ้ย ไปได้ไหมจ๊ะไม่เนี่ย อัปเดตอัปใจกันพี่น้อง พอเขาหนึ่งแชร์เร็ว ถ้าเวิงมุ่นมั่งสังขยา มุ่นมั่งสังขยาของ ค่ายโตเกียวมิวสิก ค่ายโตเกียวมิวสิกพี่น้อง มาเนี่ยโมเมนต์นี่เดี๋ยวมันต้องเห็นโอ้ยอากาศดีดี อากาศดีดี ทำอะไรกะขันเข้ามาไหลสดกะว่า มาอวดนั่นอวดนี่โอ้ยไก่กูมีเฮียนอยู่ในสูไก่มีอันโตเกียวมิวสิกเขามีหมองอยู่แน่ เสียอยู่แต่สูทันบอกเสียแต่สำล้านแต่สูผู้เดียวนันตี ไก่โตเกียวมิวสิกเขาได้มีหมองอยู่หมองซักหมองเศร้าบอกพักหมองหยังแน่ เราสิอยู่แต่ผู้เดียวเอาโลดไปสิมีบ้านแต่ผู้เดียวบ่ให้มืออื่นมีบ้านน้ำบ่หรือจังไดทันดี ขอยหมายความว่าไล่สดขึ้นนี่มาอวดอีกแล้วอวดจังใดนี่บ้านของทีมงานโตเกียวมิวสิกค่ายโตเกียวมิวสิกเขาเอาไว้อยู่น้ำกันหลายๆคน หลังนี้นะคือโตเกียวมิวสิกอยู่ มองนี่คือโตเกียวมิวสิกนี่ โตเกียวมิวสิกที่น้องซีกอกซีแกมลูกเต้าเหล่าหลานโตเกียวมิวสิกจะได้พักอาศัยกันคืออยู่ที่นี่ เนื้อบอ สูสิอยู่แต่ผู้เดียวสันติสูสิเลิศแต่ผู้เดียวแต่บอกสู้ก็จะไปค่ายโตเกียวมิวสิกเขามีบางบ้านอยู่ตีเขาก็บ้านมีหยังเขาก็เซาเงี้ยเซาซ่านอยู่ ห่วยเขาก็เซาเงี้ยเซาซ่านอยู่สูสิไปเอ้ยอวดอีกแล้วบ่ได้อวดจ้ามันเป็นหมองอยู่หมองแรกของเขาเขาหัวแต่มีหมองอยู่ เขามาเฮ็ดงานปีนึงเขามาสร้างค่ายปีนึงนี่เขาหัวแต่มีหมองอยู่นี่เขาเพิ่งจะได้สร้าง เขาไม่ว่าเขามีแต่ใดมาแต่ใดได้ไปหรอกเขาหัวแต่มีหัวแต่ได้สร้างนี่เขาพากันไป ไล่สดกุ้มไปจนดากเลียจนนาเลียเป็น ออกคอนเสิร์ตจนว่าดากเลียก้นแตกดากแตกไร้ง่าเบิดส่วนเขาสิได้มานี่ซ้ำนี่นะ เขาไม่ได้นั่งเทศคือละมาเด้อมาเด้อมาเด้อเด้อเป็น นี่นะครับพามาดูบรรยากาศอุ้ยอันนี้ขึ้นโค้งสูงแล้ว ขึ้นโค้งไงเหรอพี่น้อง อันนี้ห้องซ้อมใหญ่นะครับห้องซ้อมใหญ่ ห้องซ้อมใหญ่ตรงนี้จะเป็นห้องดนตรีพี่น้องซ้อมดนตรีซ้อมเต้นซ้อมอะไรได้หมดเลย ซ้อมดนตรีซ้อมเต้นอันนี้เป็นทางเข้า อันนี้จะเป็นทางเข้า อันนี้จะเป็นทางเข้าพี่น้อง อันนี้จะเป็นทางเข้า อันนี้ทางเข้าสวยๆ อุ้ยใหญ่อยู่นะเวอร์อยู่นะ เขาเรียกว่าความภาคภูมิใจของ โตเกียวมิวสิกที่เขาเพิ่งจะมีที่อยู่เพราะที่ผ่านมาเขาก็เช่าคนมาเลยตลอด ที่ผ่านมาเขาก็เช่ามาเลยตลอด เขาไม่ได้มีคนมาแต่งมาหาไว้ เขาได้บอก เขาไม่มีคนมาแต่งมาหาไว้เขาทำใหม่กันหมดเขาสร้างขึ้นมาเหมือนกันหมดด้วยน้ำพักน้ำแรงของพวกเขาชาวโตเกียวมิวสิก เห็นบ่เนี่ย อันนี้นะครับ จะเป็นบรรยากาศ อัปเดตให้ FC ดูว่าบริษัทนี้เขาทำเร็วมากนะครับเหตุเร็ว ทำเร็วสร้างเร็ว <laughs> ทำเร็วสร้างเร็วนะครับพี่น้อง ทำเร็วสร้างเร็วฝนก็สิตก ฝนก็จะตกจ้า พายุก็จะเข่าแดดก็จะบ่ออก อันนี้เป็นห้อง อันนี้เป็นห้องอะไรอ่ะ ห้องประชุมเหรอ ห้องประชุม ใหญ่นะพี่น้องทำมาแล้วใหญ่มากเลย ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้อง อันนี้เป็นห้องประชุมเพื่อนพี่น้องห้องประชุมใหญ่ อันนี้ห้องประชุมใหญ่นะครับ ห้องประชุมใหญ่พี่น้อง ห้องประชุมใหญ่ ดูไต ทำมาแล้วกว้างมากกว้างจริงๆ กว้างจริงๆพี่น้อง ซัวเขาสิได้อยู่เขากับแทบมีหม่องอยู่เนาะเขาก็เศร้าอยู่เนาะ ไปเศร้าเขาอยู่เดือนละ6-7 หมื่นแม่พี่น้องเดี๋ยวนี้ก็ได้ หม่องเศร้าอยู่ซุมื้อนี่ก็ได้เด้ เขาเรียกว่าเพิ่งจะมีที่อยู่เพิ่งจะได้อยู่เพิ่งจะได้มีเป็นรักเป็นแรงที่ผ่านมากับเขาก็ร่อนละเหเร่ร่อนเฮือนล่ะ สร้างให้เสร็จก่อนหน้าฝนจะได้ไม่เละเทะสั่ง อ๋อเสร็จหลังหน้าฝนจ้าก็จะช่วงนั้นแหละเสร็จช่วงเดือนมิถุนาน่าจะ ใกล้เรียบร้อยแล้วนะครับช่วงมิถุนาเนี่ยใกล้จะเรียบร้อยแล้ว ย่านเขาได้ดีได้เขาได้เลื่อนไหล กับปีเดียวเนาะสูเขาก็เลยสร้าง อันนี้จะเป็นนี่ละ ไซต์ก่อสร้างโตเกียวมิวสิกแล้วข้างหลังนู้นจะเป็นบ้าน อยู่ใกล้กันมากเลย เป็นอย่างข่อยคือเรียกไปออฟฟิศไปหน้าบ้านข่อย บ้านข่อยอยู่ของพุ่นฝุ่นบ้านเฮี้ยนข่อยอยู่มองพุ่นนั่นเฮี้ยนนั่นเฮี้ยนนั่น เพราะอย่างว่าตีเวลาที่เราเข้าออกบ้านทุกครั้ง เวลาที่เราเข้าออกบ้านทุกครั้ง เราจะเห็น ลูกน้องเราเลือกออฟฟิศเราพนักงานเราหมดเลยแต่ถ้าเกิดออฟฟิศเนี่ยอยู่ข้างหลังนู้นแล้วบ้านเราอยู่ข้างหน้า เวลาเราเข้าบ้านเราก็จะเห็นว่าพนักงานเราทำงานอะไรเลยแต่พอเราอยู่บ้านเราอยู่ตรงนู้นใช่ไหมทุกครั้งที่เราออกจากบ้านเข้าบ้านออกบ้านเข้าบ้านอันนี้ทางเข้า อันนี้ทางเข้าก็สิเป็นทางเข้านี่ เขาสิพานหมองนี่ตลอดเขาสิฮู้ว่าเขาเรานี่ทำอะไรอยู่ทำงานหรือบ่ทำงาน อันนั้นก็จะเป็นบ้าน บ้านนี่สิอยู่หลังสุดเพราะว่าบางทีคอยเลี้ยวมานี่คอยสิเห็นว่า อีหยังเกิดตื่นขึ้นมาเนี่ยคอยจะฮู้เลยว่าพนักงานคอยนี่ตื่นไปเฮ็ดงานไปร้องเพลงไปซ้อมเต้นไป มาเรื่องปึ้งปังไปเวียเฮ็ดเวียกมาเรื่องตึงตั้งเกินไปติ่งคิงไป ติ่งคิงหรือยัง จังเสียนั่นแหละ นี่ก็จะเป็น มันที่เวลาผมแบบว่าตื่นขึ้นมาใช่ไหมผมก็จะอยู่ข้างบนบ้านผมก็จะส่องมาว่า นี่ทำอะไรบ้างเกิดความเคลื่อนไหววุ่นวายโกลาหล สัพเพเหระอันนั้นอันนี้อันนี้อันนั้นได้แล้วไปสินะ อันนี้จะเป็น ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่า ก็เพิ่งได้ก็เพิ่งทำนะครับบริษัทโตเกียวมิวสิกก่อตั้งมา1 ปีเต็มนะครับผลงานเพลงพบรักที่แม่กองผลงานเพลงหอยยายบ้างไฟแสน แต่กับอะไรยังตรงหันดอกพี่น้องแต่ว่าอันนี้คือ ตรงนี้นะครับผมเกิดจากกลุ่มปิดหมดเลยรายได้ตรงนี้มาจากกลุ่มปิดมาสร้างตรงนี้ ใครผู้ถามมามันไหนเงินมาใส่มาสั่งกับกลุ่มปิดเฮ็ดมาทั้งหมด40กว่า EP นะพี่น้องงานคอนเสิร์ตงานต่างๆกำไรอ่ะแทนที่ผู้บริหารเขาจะได้ไปใช้เงินแซ่บๆผมไม่ได้ไปใช้แซ่บๆดิผมเอามาสั่งเนี่ยหมดแล้วนะครับซื้อที่ตรงนี้หมดแล้วนะครับพี่น้อง เงินหามา1 ปีเต็มนี่สร้างนี่หมดแล้ว10 กว่าล้านสร้างหมดแล้วบ่ได้ยั่งจงไว้ใส่เด้แซ่บๆบ่ได้อุ้ยใส่แซ่บๆนะอยากซื้อก็ซื้อบ่ได้ ไม่ สร้างความมั่นคงสร้างความเชื่อมั่นเธอพี่น้องครับการที่เราสิเอาลูกเอาหลานเอาคนมาให้งานน้ำนี่พี่น้อง ไม่ว่าจะทำได้ทำเลยเด้ต้องสร้างความเชื่อมั่นว่าหนึ่งเขามีบริษัทสองเขามีหมองอยู่หมองเศร้ามีสำนักงานมีอะไรอันนี้ มีบ้านมีเรือนให้เขาอยู่ ไม่ใช่ว่าคุณจะ พูดแต่ว่าโอ้ยคุณเลิศเลิศเลิศแต่ว่าคุณทำไม่ได้อ่ะการ คุณเลิศเลิศเลิศแต่ว่าคุณทำไม่ได้อ่ะการที่ใครพูดพูดได้หมดแต่ทำจริงๆแล้วมันทำยากนะครับซึ่งตัวนี้ ผมก็ ถ้าสร้างตัวนี้หมดปุ๊บกำไรกลุ่มปิดปีหนึ่งที่หามากมันกับบอลย่างจักบาทคือเก่าเพราะว่าอย่างที่มันพี่น้องกับเบิ้ลมันหน่อยหรือมันใหญ่แต่ว่ามันหน่อยหรือมันใหญ่มันไม่ได้หน่อยเด้อ มันไม่ได้น้อย จีบปากจีบข้อ แถวน้องบิ๊กเอ้ยว่าสั่นเอ้า ปากไพศนาน้อง ลมเพลมพัดดีดี สัญญาณกับบอดีบันได สัญญาณหลุดดีดี สัญญาณมันหลุด นั่นล่ะพี่น้อง แมวแมวแมวอย่ากระโดดนะอย่ากระโดดนะอย่ากระโดดใส่กูนะอย่านะ ยืนอยู่สิได้แต่กระโดดไม่จะเปลี่ยน มันจะเปลี่ยน อย่าโดดอย่าโดดแมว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 ลูก ไปไปไป ซุ้มนี่ นั่นแหละพี่น้องคอยก็เลยว่า มาไล่สวดอยู่กันมื้อนี้ว่างมื้อนี้งานเพิ่นเรียนฝนตกคือไดบุ พายุสิเข้าฝนสิตกแดดสิออกลมสิหนาว แดดจะออกลมจะหนาวแดดจะร้อน ขากล่องก่อน เจ้าสิมาว่าข่อยใส่เงินแสบๆข่อยบ่ได้ใส่เด้อข่อยอยากใส่แสบๆอยู่ คันข่อยใส่แสบๆนี่ข่อยเอาเงินไปซื้อแนวอะไรประโยชน์แล้ว ข่อยสิใส่ข่อยสิจ่ายแต่ละบาทข่อยคือแล้วคือดีพี่น้อง คนเคยลำบากเนาะคนเคยลำบากคนเคย ไม่เหลืออะไรเลยแล้วเคยจาก เสียไปไปลูกไปไปไปไม่เอาไม่เอา มาโดดหาเดาอยู่นี่สูมานี่ก็ได้
วันที่ 30 มีนาคม
คุยจ่าสูเป็นหมอลำเลย
2025 เวลา 16:20 น. มีเมฆมาก อุณหภูมิ 24 องศาเซลเซียส
นั่นแหละพี่น้อง
ขอให้เดิน
คันข่อยสิได้บ้าคันข่อยว่าข่อยใส่แซ่บๆนี่ข่อย เอาเงินตัวนี้ไปซื้อรถคันละ10 ล้านสลานมาใส่แซ่บๆขี่โกโก้ บ่ข่อยก็ขี่ซ้ำแล้วข่อยซื้อได้ข่อยบ่ได้ซีเรียส ไป มันเหี่ยวใส่โอ๊ยมันเหี่ยวใส่รอแล้วกูล่ะบักคันนี้ เหี่ยวไปแล้วตัวนึง โอ้ย ไปอยู่นี้ไปเลยไปเลยลูกไปเลยไป หมากับพ่อหมาหมากับจะเป็นอ้วนๆมันจอบสิเหี่ยวสลดสลวดรถเฮานี่ นั่นล่ะ คอยก็จะเว้าคอยให้แบบคนมาว่าแปลนแปลน เว้าแบบแปลนแปลนหากอายมีแฟนน้องสิเศร้าคือฮอดโครงสร้างป้องกันแผ่นดินไหวหรือเปล่าครับเป็นห่วง ป้องกันจ้า ป้องกันแผ่นดินไหว แต่ตามจริงแล้วอ่ะโครงสร้าง มันก็ป้องกันอยู่แต่ว่าถ้ามันมาแรงๆจริงๆมันก็เอาไม่อยู่หรอกพูดถึงว่ากระไดมันก็เอาบ่อยู่ดอกพี่น้องมันก็เอาบ่อยู่ดอกให้เวลามากกระได นะครับ เดี๋ยวนี้ จีบปากจีบข้อย่ายอันนี้ไม่เคยจีบปากจีบข้ออะไรมันเป็นอย่าง การที่คนเราพูดน่ะ จับจีบปากจีบคอน่ะมันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะมาทักทายคนอื่นหรอก แต่ตัวเจ้านั่นก็ยังปวดขี้ แต่ตัวเจ้านั่นก็ยังกินขี้สีนอน บางทีคนเราอ่ะ บางที่คนเฮาเนาะมัน ก็จะวางไหนเนาะ โตแต่อายุใหญ่แต่อายุก็มีเด้ ใหญ่ซื่อๆเฒ่าซื่อบ่มีระบบระเบียบในการจัดการบริหารคำบอกเจ้าของนี่มันก็ยากอยู่ สุดท้ายแล้วการที่เราพูดอะไรแล้วมันเอาคืนไม่ได้ข่อยก็ขนาดข่อยอายุซ้ำนี่ข่อยก็ยังคืนได้เนาะ ส่วนเฒ่าปานนั้นนะสิมาหาเหม็นหมู่จีบปากจีบคออีหยัง แล้วว่าเจ้าของมาสั่นปากก็เป็นหอยปังย่ามบอกคือมันก็บอกหอยปังโอ้ยมาบอกให้หมู่ หรือว่าเจ้าของบอกขึ้น หน้าเคลื่อนคันบักบิงนี่ เสียท่วงว่านั่นพนี่จีบปากจีบคออันเห็นบ่เราใครว่าคันได้บอกคนนั้น ปกติที่หนึ่งอันได้พี่น้อง แล้วบอกเจ้าของว่าสั่น ถึงสู่ถึงเบิดอายุไขแล้ว จีบปากจีบคอมันก็มันเป็นหยังดอกเขากับบอกจังซี่ล่ะเขามาอะไรดอกเขาบอกมาจังซี่แต่เกิดแล้ว เทวดาเขาสั่งสางให้เป็นแบบนี้แล้ว เทวดาเขาเพิ่นร่างสรรค์แล้วว่าให้เป็นจังซี่ หนึ่งกับออกสาวสองกับจีบปากจีบข้อสามกับอ่อนแอน นี่กู จุดบังไฟยัดหูดากอยู่ดอก ซุ้ม2000ซุ้มปี188899บ่ฮู้จักโลกแห่งอนาคตโลกแห่งความทันสมัย เบิ่งซื่อๆนั่นน่ะเด็กน้อยเขาหากินหาอยู่เป็นยกย่อปอปั้นสรรเสริญเขาเป็นหยัง ให้เขาเป็นตัวอย่างที่ดีของสังคมนั่นเปียง ใครก็เขาสิไปเกเรสมเรที่เมา ไป ใครก็สิมันสำเร็จเทพเมาเกเรอยู่นี่ เห็นเขาสั่งเขากินเขาเปียงนี่หู้จักโอ้ยดีเนาะเป็นเด็กน้อยรุ่นใหม่หาอยู่หากินผ้ากันสั่งผ้ากันเปียงจะเป็นเก่งคักเนาะก็บอกไปพิมพ์ไปที่ล่ะ โอ้ย อย่างนี้ก็มาไลฟ์สดให้คนดูเนาะสั่นแต่ตัวเจะขวางกันยังงัน เอาตัวบลอดอยู่ ดูตัวอย่างเด็กน้อยรุ่นใหม่ ทำไมเขาถึงมีแนวคิดก้าวไกลสามารถอายุ 24 ปีสามารถควบคุมคนได้เป็นร้อยเป็นพันคนบริวารเยอะแยะมากมายขนาดนี้ ไปใส่เขากับสวัสดีสวัสดีเขาก็ยกย่อปอปัน เบิ้งเขาที่ล่ะจะได้ไปปรับใส่ บอกลูกบอกหลานเจ้าของมันปิด แนวทางดีๆเพื่อนจะไปอีทสาจะลูกตะต่อเพื่อน ลูกเพิ่นดีกับว่าย่องเพิ่นหลุดตัวเอาโอ้ไปเบิ้งลูกเพิ่นตะลาไปเบิ้งบ้านเพิ่นทุกเพิ่นคือจะเลื่อนแท้ แต่ข่อยสิได้ฮอดซุมื้อข่อยก็ไปเบิ้งคนเด้อผู้เขาได้ผู้เขามางเขามีเขาจะเลื่อนเขาพัฒนานี่เขาเฮ็ดจังใด เขาเดินทางจังใดเขาอ่อนน้อมถ่อมตนเขา ว่านอนสอนง่าย รู้จักแก้ไขพัฒนาปรับปรุงและพัฒนาเวลาตลอดเวลาแล้วตื่นตัวตลอดเวลาอยู่กับโลกใบนี้ปี 2025 ต้องเป็นปีที่ตื่นตัวตลอดเวลาไม่สามารถเป็นปีที่ ขี้คานคันขี้คานนะคือ ก็คือที่รวยแล้วถ้าใครขี้คานอยู่ที่รวย ยุคนี้เป็นยุคของคน ขยัน เฮาเฒ่าแล้วเฮาใหญ่แล้วนี่เฮาเล่น Facebook ให้มันมีประโยชน์ เฮ็ดคลิปเลี้ยวให้มันได้เงิน ข่อยบอกเสมอว่า FC ข่อยนั่นตัดคลิปข่อยไปลงเลยให้มันได้เงินข่อยอยากให้ FC ข่อยได้เงินคลิปเลี้ยวเขาพักขนาดเดือนละ 30,000 40,000 แฟนคลับอ้อนขามอ้อมเอวข่อยนี่เจ้าเอ็มว่าเขาตัดคลิปแล้วน่ะเขาได้เงินเดือนละกี่หมื่น 6-7 หมื่นเขามีทีวีเขาบอกคนเขาอยากคนหูแต่ข่อยอยากให้เจ้าหูว่า FC ข่อยแต่ละคนที่เขาตัดคลิปข่อยไปลงนี่เขาได้เงิน เขาได้เงินกันนะ Facebook เขาให้เงินทุกวันนี้น่ะ Facebook จ่ายเงิน ติดตามผู้ใหญ่คะแนนติดตามธรรมดาไม่ใช่ธรรมดานะได้เงินด้วยดูดคลิปมาบัดนี้เอาไปลงช่องนั่นช่องนี้ เหรียญขึ้นบุ้ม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 ขึ้นเดือนละ50,000 60,000ใส่แสบๆงานกับผมไปเฮ็ดกูก็ตัดคลิปอย่างเดียวกูก็ติดตามอย่างเดียวชื่นชมยกย่องปอปันหลักก็ได้เงินพร้อม สิ่งที่อยากให้ทำตรงนี้อย่าไปเรียกอย่าไปเป็นแบบว่าคนรุ่นเก่าที่แบบว่าล้าหลังแล้วมาเขียนเฟซบุ๊กบ้าๆบอๆอย่าทำตัวอย่างนั้นนะมันบ่ได้เงิน คอยอยากให้